ปุ๋ยอินทรีย์ชั้นเลิศจากธรรมชาติค่ะมะละกอในสวนของเราที่สุกงอมค่ะ จนกินไม่ทันค่ะ มดก็มากัดกินค่ะ วันนี้เรานำมะละกอที่สุกค่ะ มาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ เราจะนำมาทำฮอร์โมนบำรุงมะม่วงมะนาวค่ะ ช่วยทำให้ต้นแข็งแรง เร่งในการแตกใบใหม่ เร่งดอกทำให้ต้นเขียว ต้นงาม ต้นสมบูรณ์ค่ะ มะม่วงในสวนของเราก็กำลังงามค่ะ วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยอินทรีย์สูตรธรรมชาติค่ะ มะละกอในสวนของเราค่ะ กินไม่ทันจนมดมากัดกินเราก็นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ วันนี้เรานำมาทำปุ๋ยอินทรีย์สูตรธรรมชาติให้เขาค่ะ เราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อสะดวกในการย่อยค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์จากพืชสดค่ะ ผลไม้สดๆแบบนี้ ถ้าเรานำไปใส่โคนต้นไม้ต่างๆค่ะ เมื่อเขาย่อยสลายเขาจะเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติได้ดีค่ะ ค่ะเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เม็ดเราก็ใส่ให้เขาไปหมดค่ะ เม็ดเราก็ใช้ได้ค่ะทุกคน ค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำสารอาหารชนิดอื่นมาใส่ให้เขาค่ะ สารอาหารที่เรานำมาใส่ร่วมด้วยค่ะ ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกเราก็กะพอประมาณค่ะ เราใช้ประมาณ1ถ้วยตวงค่ะทุกคน สิ่งถัดไปจะเป็นน้ำจุลินทรีย์ค่ะ น้ำจุลินทรีย์ก็จะมาช่วยย่อยค่ะ ส่วนน้ำจุลินทรีย์เราจะใช้แค่ไหนก็ได้ค่ะ หรือเพื่อนๆกะพอประมาณก็ได้ค่ะ เราก็คนสารอาหารต่างๆให้เข้ากันสักเล็กน้อยค่ะนำไปโรยรอบโคนต้นมะนาวได้เลยค่ะทุกคน สูตรการนำปุ๋ยพืชสดค่ะ ผลไม้สดๆค่ะนำมาโรยและใส่ค่ะ รอบโคนต้นมะม่วงค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสารอาหารจากธรรมชาติค่ะ ถ้าเขาย่อยสลายเขาก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นเลิศค่ะ ค่ะ มะนาวของเรากำลังแตกยอดใหม่ค่ะ ถ้าเรามีสารอาหารจากธรรมชาติให้เขาค่ะ เขาจะมีต้นที่งามและแข็งแรงมากค่ะ และเขาจะแตกยอดไวค่ะ ถ้ามะนาวของเราแตกยอดไวค่ะ ต้นเขาจะสูงและแข็งแรงมากๆค่ะ และเขาจะมีดอกมีลูกให้เราเก็บกินได้อย่างไม่ช้าค่ะ ค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆค่ะ ส่วนสารอาหารที่เราใส่ไม่ยากค่ะ เราใช้มะละกอสุก มูลสัตว์ต่างๆ และน้ำจุลินทรีย์ น้ำจุลินทรีย์ที่เราใช้จะเป็นน้ำจุลินทรีย์อะไรก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็ใส่ไปต้นหนึ่ง 1-2 ทัพพีเท่านั้นค่ะ สูตรนี้ก็จะมาช่วยเร่งต้น เร่งก้าน เร่งในการแตกใบใหม่ ทำให้ต้นมีความต้านทานโรคสูงค่ะ และแมลงต่างๆจะไม่มารบกวนค่ะ มะนาวถ้าเขามีต้นที่ใหญ่และแข็งแรงค่ะ เขาจะออกดอกได้ไวค่ะ มะนาวต้นนี้ก็ใกล้จะออกดอกแล้วค่ะทุกคน ค่ะ เราก็มาใส่ต้นมะม่วงค่ะ มะม่วงที่เราปลูกไว้ประมาณ 1 ปีค่ะ เราก็มาใส่ให้เขาค่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ผลไม้สดๆค่ะ จากสวนค่ะ เราก็ปลูกแซมไว้ข้างต้นมะม่วงค่ะ เมื่อสุกแล้วเราก็นำมาทำเป็นปุ๋ยให้กับต้นมะม่วงอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ มะม่วงของเรางามมากๆค่ะ เพราะเขาได้รับสารอาหารจากธรรมชาติค่ะ ต้นผลไม้ต่างๆ ถ้าเราให้สารอาหารจากธรรมชาติบ่อยๆค่ะ เขาจะโตไวมากๆค่ะ สูตรนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆค่ะ ที่เรานำปุ๋ยจากธรรมชาติมาใส่ให้เขาค่ะ โดยการนำมะละกอสุก มูลสัตว์ และน้ำจุลินทรีย์มาใส่ให้เขา ก็จะมาช่วยให้ต้นมะม่วง มะนาว และมะละกอของเราค่ะ ต้นใหญ่ ลูกแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ